สวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณเรืองรัตน์สุนทร คณะศิษย์อาจารย์ยอด จากช่อง JiG Amulet รายงานตัวค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ จิกก็จะมาเล่า จดหมายจากรัฐฉาน แผ่นดิน สิบเก้า เจ้าฟ้า ให้ทุกท่านได้ฟังกันต่อค่ะ สำหรับในเรื่องนี้นะคะ คุณลุงภราดรศักดา ท่านเป็นผู้เขียนไว้ และได้นำมาให้ช่อง JiG Amulet เป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวค่ะ โดยคุณลุงภราดรท่านได้เล่าไว้ว่า คุณสุเกษรแสนมณีกาก ได้เขียนจดหมายมาหาคุณลุงภราดรเป็นครั้งที่สองค่ะ ณ บ้านพักริมหนองตุง เชียงตุง คุณอาคะ สอนคงจะต้องรายงานคุณอาเกี่ยวกับเรื่องการประกวดนางงาม เป็นอันดับแรกเลยนะคะ งานจัดขึ้นยิ่งใหญ่ สมกับเป็นงานประจำปีค่ะ มีหนุ่มสาวชาวขืน เข้าร่วมประกวดกันมากค่ะ สำหรับพิธีการต่างๆ ก็คล้ายกับที่เมืองไทยจัดนั่นแหละค่ะ จะต่างกันก็ตรงที่การทำกิจกรรมไม่มากมายเหมือนเมืองไทย ทั้งยังไม่มีการเก็บตัวด้วยค่ะ เพราะว่าภาวะความเป็นอยู่ไม่ได้สะดวกสบาย คุณอาก็ทราบดีแล้วนะคะ คุณอาคะ จะเชื่อหรือไม่ว่าสอนได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการการประกวด ให้เป็นหนึ่งในสี่สาวงามที่เข้ารอบสุดท้ายค่ะ เมื่อสอนเล่ามาถึงตรงนี้ คุณอาก็คงจะพอเดาออกแล้วนะคะ ว่าสอนได้รับตำแหน่งนางงามเชียงตุงค่ะ คุณอาก็คงจะยินดีกับสอนด้วยใช่ไหมคะ วานคุณอาอย่าตื่นเต้นไปนักเลย หลานสาวของคุณอาคนนี้ไม่ได้ภาคภูมิใจอะไรนักหนา ในเมื่อภาระอย่างอื่นที่สอนจะต้องทำนั้นยังมีอยู่อีกมากมายค่ะ โดยคุณลุงภราดรก็ได้เล่าถึงจดหมายต่อไปว่า การที่คุณสุเกษรยอมเข้าประกวดนั้นก็เพราะว่าเขาปรารถนาเพียงให้งานรื่นเริงประจำปีเป็นไปได้ด้วยดีเท่านั้นครับ เพราะว่าถ้าคุณสุเกษรไม่ยอมเข้าประกวดสาวงามคนอื่นๆก็คงจะไม่กล้าเข้าประกวดครับ ดังนั้นคุณสุเกษรจึงไม่ได้มีความรู้สึกพิเศษอะไรกับตำแหน่งที่ได้รับครับ แล้วคุณลุงภราดรก็เล่าว่าคุณสุเกษรได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับหนองตุงให้คุณลุงภราดรฟังต่อค่ะ คุณอาคะ เรามาพูดเรื่องเชียงตุงในปัจจุบันกันดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สอนคงจะต้องตอบคำถามคุณอาเรื่องหนองตุง ตอนที่พบกับคุณอา สอนไม่มีเวลาเล่าเรื่องนี้ แต่ก็ได้เล่าเรื่องอื่นร้อยแปดพันเก้าที่คุณอาตั้งคำถามไว้ ก็ทำให้สอนงงไปหมด ไม่รู้ว่าจะต้องตอบคำถามไหนก่อน สอนทราบค่ะ ว่าเชียงตุงของเราเป็นเมืองปิด คนไทยก็อยากจะทราบความเป็นไป และการที่คุณอาตั้งคำถามกับสอน ก็เท่ากับว่าคุณอาเป็นตัวแทนของชาวไทย ที่อยากจะรู้เรื่องราวบ้านเมือง ในเชียงตุงของเราค่ะ โดยคุณสุเกษรก็ได้เล่าต่อไปว่า หนองตุงนั้นเป็นที่มาของคำว่าเชียงตุง หนองน้ำแห่งนี้อยู่ใจกลางเมือง เป็นหนองน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และคุณสุเกศรก็ได้เล่าต่อไปว่า ท่านปู่สายหยุดได้เล่าไว้ในหนังสือของท่าน ว่าในสมัยดึกดำบรรพ์หนองตุงมีน้ำมาก ได้เกิดเอ่อล้นขึ้นท่วมเมือง จนชาวบ้านอยู่ไม่ได้ หลังจากนั้นมีฤาษีตนหนึ่ง ชื่อว่าตุงคาฤาษี ก็ได้แสดงอภินิหารช่วยชาวบ้านเหล่านี้ไว้ โดยใช้ไม้ขักข่าย หรือไม้เท้าค่ะ ขีดเขียนพื้นดินจนเป็นแม่น้ำ ระบายน้ำออกจากหนองตุง ให้ไหลย้อนขึ้นไปทางเหนือ แล้วหลังจากนั้นก็ขีดเส้นให้ไหลย้อนลงมาทางใต้ ต่อมาชาวบ้านเลยเรียกว่า แม่น้ำขืน เป็นที่มาของชาวขืน หรือว่าชาวเขิน ที่สอนเคยเล่าให้คุณอาฟังไปค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ดูเหมือนท่านปู่สายหยุดจะได้ตำนานเรื่องนี้มาจากนายทวี สว่างปัญญากรู ซึ่งแปลมาจากใบลานที่จารึกไว้เป็นภาษาไตเขินค่ะ สำหรับเชียงตุงนั้นยังมีชื่อต่างๆอีกหลายชื่อนะคะ เช่น คุงคบุรี ประจันตคาม องบู ธรรมิราบ และเขมรัฐ ซึ่งชื่อหลังคนไทยน่าจะคุ้นหูมากกว่า คุณอาคะ คุณอาทราบไหมว่าเชียงตุงหรือว่าเขมรัฐในอดีตเคยเป็นประเทศเอกราชที่มีเจ้าฟ้าปกครองมาตลอด จนถึงสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ เพิ่งจะมาว่างเว้นในระยะที่อังกฤษถอนตัวออกไปและให้เอกราชแก่พม่าค่ะ รัฐฉานเหมือนเมืองแฝด เมื่อพม่าตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ ไทยใหญ่ก็ตกเป็นของอังกฤษด้วย พอได้รับเอกราชก็ได้รับพร้อมๆกัน แต่ทำไมปัจจุบันจึงต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของพม่า สอนว่าข้อนี้คุณอาคงจะทราบเรื่องดีอยู่แล้ว คุณอาคะ สำหรับแคว้นไทยใหญ่ในรัฐฉานนั้น ต่างก็มีเมืองเป็นอิสระหลายเมือง มีเจ้าฟ้าปกครอง เช่นที่เชียงตุงและแสนหวี ครั้งหนึ่งนะคะ เคยถูกเรียกว่าสหรัฐไทยเดิม หรือตามสากลเรียกว่าชานสเตทค่ะ โดยคำว่าชานนั้นจะหมายถึงฉาน หรือรัฐฉานนั่นเองค่ะ ทีนี้ก็มาถึงหนองตุงที่สอนใช้เขียนบนหัวจดหมาย คุณอาคงจะพอเข้าใจแล้วนะคะ ว่าสอนมีบ้านพักอยู่ใกล้หนองตุง ที่เป็นตำนานเมืองค่ะ คุณอาคะ สอนเคยน้อยใจที่ชาวเขินเรานั้น พอเกิดมายังไม่ทันจะได้แต่งงานออกเรือน ก็จะถูกเรียกว่านางเสียแล้ว สำหรับผู้หญิงธรรมดาที่ไม่ได้เป็นเจ้า จะถูกเรียกว่า อี้นางค่ะ ส่วนที่เป็นเจ้านั้นก็จะถูกเรียกว่า เจ้านาง แล้วคุณลุงภราดรก็ได้เล่าว่า ตั้งแต่ผมได้รู้จักกับคุณสุเกศรมานะครับ คุณสุเกศร ก็ได้ปรารภเชิงกับบ่นกับผม ว่าเธอนั้นรู้สึกน้อยใจครับ แต่เมื่อมาถึงในตอนนี้นะครับ คุณสุเกศรก็ได้บอกว่า คุณอาคะ สอนก็มานึกได้ว่า นี่เป็นสัญลักษณ์ หรือเป็นแบบอย่างของเราอย่างหนึ่ง สอนไม่น่าจะนำมาทำเป็นเรื่องน่าน้อยใจ หรือเป็นข้อด้อยอะไรของเรานะคะ สอนคิดว่าน่าจะเป็นจุดเด่น หรือเป็นวัฒนธรรมประจำของเรามากกว่า คุณอาคิดว่าสอนคิดถูกไหมคะ และคราวนี้นะคะ สอนจะเล่าให้คุณอาฟัง เกี่ยวกับการกินอยู่ของเราว่าเป็นอย่างไรด้วยค่ะ เรามาว่าถึงอาหารทั่วไปกันก่อนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวคลุกงา เพราะเหมาะกับภูมิอากาศที่หนาวเย็นตลอดปีค่ะ คุณอาคะ โดยปกติแล้ว อาหารเช้าที่นี่จะเป็นหนังตุ๋ง ก็คือยำเต้าหู้ โดยใช้ถั่วลันเตาบด ทำเป็นแผ่น กับน้ำผักที่ทำจากผักกาดขม สับละเอียด ทำเป็นน้ำพริกค่ะ แล้วถ้าเป็นข้าวขันโตก กับข้าวก็จะมีขี้ปลา โดยทำจากเนื้อปลาหมักให้เป็นสีส้ม แล้วนำมาห่อทำเป็นห่อหมกค่ะ แล้วก็จะมีหนังตุ๋ง ใช้เนื้อหมูในส่วนเอ็นหรือขานำมาตุ๋น ใส่กระเทียมเจียว โรยด้วยผักชี เป็นอาหารยอดนิยมของเราค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีผักกาดจอ ไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่ม สามอย่างหลังนี้ ชาวไทยทางภาคเหนือ น่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ สำหรับน้ำดื่มนะคะ ภาชนะที่ใส่จะเป็นน้ำเต้าทอง รินใส่กอกคำค่ะ โดยคุณลุงภราดรได้อธิบายไว้ว่า สำหรับกอกคำก็หมายถึงถ้วยคำครับ แล้วดื่ม แล้วสำหรับอาหารหลักนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้ ไม่เหมือนคนไทยที่มีมากมาย เสียจนจำไม่หวาดไม่ไหวครับ แล้วคุณสุเกศร ก็ยังได้เล่าให้ผมฟังเกี่ยวกับเรื่องประเพณีที่สำคัญของชาวเชียงตุงอีกอย่างหนึ่งด้วยครับ โดยเธอได้เล่าไว้ดังนี้ครับ คุณอาคะ คุณอาพอจะทราบไหมว่ามีประเพณีที่สำคัญของชาวเชียงตุงอีกอย่างหนึ่งที่สอนปรารถนาที่จะรื้อฟื้นขึ้นมา ซึ่งก็ได้แก่ประเพณีอาบน้ำพุร้อนค่ะ โดยในสมัยที่เชียงตุงยังมีเจ้าฟ้าปกครองนะคะ ทุกๆปีจะมีประเพณีอาบน้ำพุร้อน เจ้าผู้ครองนครเชียงตุงทุกๆพระองค์ จะต้องเสด็จไปในขบวนแห่จากหอคำ ประชาชนชาวเขินจะมีโอกาสเฝ้ารอรับเสด็จ ชมบารมีอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ แต่หลังจากที่เชียงตุงว่างเว้นจากเจ้าผู้ครองนคร งานประเพณีนี้ก็ไม่ได้จัด สอนต้องการที่จะรื้อฟื้นประเพณีที่สำคัญสำคัญขึ้นมาค่ะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจของพวกเราว่าความเป็นชาวไตเขินของเรายังดำรงอยู่ และจะดำรงยืนยาวต่อไป ไม่ใช่ล่มสลายไป เมื่อแผ่นดินเชียงตุงว่างเจ้าฟ้าค่ะ แต่ท่านย่าของสอนไม่เห็นด้วยกับความคิดสอน เกรงว่าจะขัดกับนโยบายของทางการพม่า สอนเลยต้องหยุดยั้งความคิดนี้เอาไว้ค่ะ ในเมื่อบ้านเมืองของเราไม่ได้ปกครองเอง เราไม่ได้มีอิสระเสรี เหมือนเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ถึงจะอยู่ภายใต้การดูแลของกองทัพไทย แต่ความเป็นพี่น้องในเครือไต เราก็อยู่กันอย่างฉันพี่น้อง มีสายสัมพันธ์กันยาวนาน สอนได้ฟังท่านย่าเล่าถึงตอนนั้นแล้ว อยากให้เหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นกับพวกเราอีก แต่มันก็คงเป็นไปไม่ได้ มันผ่านไปนานแล้ว เหตุการณ์แบบนั้นไม่มีทางที่จะหวนกลับมาได้อีกค่ะ คุณอาคะ สอนอิจฉาคุณอาที่เกิดมาเป็นคนไทย มีอิสระเสรี คำว่าไทยนั้น สอนยังจำคำสอนของครูคนไทยได้ ว่าท่านพยายามเน้นว่า หมายถึงความเป็นอิสระ เราจะเห็นได้ว่าในสมัยก่อน ถึงเราจะอยู่รวมกันบนแผ่นดินรัฐฉาน เราก็แยกกันปกครองอย่างอิสระ ไม่ก้าวก่ายเรื่องภายในของกันและกันค่ะ ตามประวัติศาสตร์ที่สอนศึกษามา เขาว่าไว้อย่างนั้นนะคะ แต่ท่านย่าก็ได้เตือนสอนบ่อยๆ ว่าโลกเปลี่ยนแปลงไป ทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนตาม สอนจึงต้องทำใจ นึกถึงคำสอนของพระที่ว่า เกิด แก่ เจ็บ ตาย ก็หมายถึง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เห็นจะจริงตามนี้ค่ะ สอนพูดเรื่องอื่นดีกว่านะคะ สอนยังจำได้ คุณอาเคยสงสัยคำว่าเหมย หมายถึงดอกไม้ หรือเปรียบว่าเป็นผู้หญิง เหมือนทางภาคใต้ของจีน หรือที่สิบสองปันนา แต่คำว่าเหมยที่เชียงตุงนั้น หมายถึงหมอกค่ะ หมอกที่ปกคลุมบ้านเมืองของชาวเขินตลอดทั้งปีนั่นแหละค่ะ แต่คำว่าหมอกต่างหากที่แปลว่าดอกไม้ค่ะ ดอกซากุระที่เชียงตุงนั้น เรียกหมอกก่อน แล้วเวลาออกดอกนะคะ ก็จะบานสะพรั่งงดงาม สีชมพูอ่อนๆ พวกหนุ่มๆสาวๆ ก็จะพากันเดินเที่ยวชมค่ะ คุณอาคะ เมื่อวันก่อนมีคณะกฐินจากแม่สาย เดินทางมาทอดที่วัดในเชียงตุง และคณะกฐินได้เดินทางไปไหว้พระที่วัดพระเจ้าหลวง วัดแห่งนี้เชื่อกันว่าถ้าใครมาไหว้แล้วครั้งหนึ่ง ก็จะต้องมีโอกาสกลับมาไหว้อีกค่ะ ถือเป็นวัดใหญ่และวัดที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองของเชียงตุงเลยนะคะ แล้วพอรุ่งขึ้นอีกวันนะคะ ก็มีพวกที่วัดสันป่ากอในเชียงราย ยกคณะมาทอดกันอีกค่ะ สำหรับวัดสันป่ากอนะคะ ถือเป็นวัดไทยใหญ่ที่เก่าแก่มาก สร้างมานับร้อยปี แต่ดูเหมือนจะยังรักษาประเพณี วัฒนธรรมของชาวไทยใหญ่ เอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นค่ะ แล้วก็ยังมีการฟ้อนนก ฟ้อนโต และฟ้อนเจิ้นด้วยค่ะ คุณอารู้ไหมคะ ว่าสอนดีใจมาก ที่ยังมีชาวไทยใหญ่ ที่อยู่ในประเทศไทย รักษาขนบธรรมเนียม ประเพณีนี้ไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การฟ้อน ซึ่งเป็นศิลปะชั้นสูงค่ะ และถ้ามีโอกาสสอนจะส่งรูปมาให้คุณอาชมนะคะ คุณอารู้ไหมคะ ว่าสอนเสียดายที่ไม่ได้เกิดมาเป็นผู้ชาย มิฉะนั้น สอนคงจะได้โลดแล่นไปไกล และสามารถทำอะไรได้ตามที่ตนเองคิด ถึงจะไม่เหมาะที่จะคิด แต่อย่างน้อยก็ต้องแสดงความเป็นไทยแก่ตัวเองออกมา สอนขอยุติจดหมายฉบับนี้ไว้เพียงแค่นี้ดีกว่านะคะ จากสุเกศร คนที่ยังระลึกถึงคุณอาอยู่ตลอดค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องเล่าจดหมายจากรัฐฉาน แผ่นดิน สิบเก้า เจ้าฟ้า ที่จิกนำมาเล่าให้ฟังค่ะ และในตอนต่อไปนะคะ จิกก็จะเล่าการปราบข้าศึกที่ดอยเหมย การจัดระเบียบการปกครองที่เชียงตุง และสมัยอังกฤษปกครองไทยใหญ่ให้ได้ฟังกันต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
สามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ YouTube ช่อง JiG Amulet ค่ะ